ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ อนิจจังสังขารว่าไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ทั้งผู้ดีเข็ญใจตายเตียนต่อ แม้ตัวหมอก็ต้องตายวายชีวา หากคนเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้าง และก็เสียบ้างช่างปะไร เราตั้งใจทำดีเท่านี้พอ กราบนมัสการท่านพระอธิการสมพร อธิจิตโต เจ้าอาวาสวัดวังมัจฉา ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ พระภิกษุและสามเณรทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแก นายละไมโพภักดีกุล ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอกราบขมาดวงวิญญาณ นางสาวจารุพัฒน์ ทวีเดชทองงาม ผู้วายชนม์ด้วยความอาลัยยิ่ง กระผมนายยิ่งพันธ์ ว่องไว ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีฌาปนกิจศพ นางสาวจารุพัฒน์ ทวีเดชทองงาม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว ทวีเดชทองงาม ผู้สูญเสียลูกสาว ผู้ที่เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจต้องมาจากไป อย่างไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมา ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับบุตรธิดาญาติมิตร และผู้ที่เคารพรักและศรัทธาในคุณงามความดีของท่าน ที่เคยสร้างสมไว้นั้นเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ และในวันนี้ทุกคนได้มาพร้อมกัน ณ ฌาปนสถานแห่งนี้เพื่อร่วมแสดงความรักความอาลัย ในการจากไปของนางสาวจารุพัฒน์ ทวีเดชทองงามเป็นครั้งสุดท้าย ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ อานุภาพแห่งคุณพระธรรม อานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ และอานุภาพแห่งคุณงามความดี ซึ่งนางสาวจารุพัฒน์ ทวีเดชทองงาม ได้เคยสร้างสมไว้ในเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ จงหนุนนำส่งดวงวิญญาณสู่สรวงสวรรค์ สถิตสถาพรในสัมปรายภพโลก สวรรค์เบื้องหน้าโน้นเทอญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สำหรับพิธีการและขั้นตอน กระผมขอนำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ทราบเบื้องต้นดังนี้ครับ ลำดับแรกก็จะเป็นการรับมอบทุน จากผู้นำชุมชน 1. กองทุนฌาปนกิจหมู่ 13 2. กองทุนสาธิตการตลาดหมู่ 13 3. กองทุนฌาปนกิจหมู่ 6 4. กองทุนเงินล้าน และเจ้าภาพจะได้มอบทำบุญให้กับผู้วายชน 1. วัดวังมัจฉา 2. โรงเรียนบ้านหนอง ปลาแดก 3. ศูนย์เด็กเล็ก วัดใหม่ศรีบุญเรือง 4. มอบให้กับบ้านหนองปลาแดกหมู่ 13 และ 5 มอบให้กับบ้านหนองปลาแดกหมู่ที่ 6 ลำดับที่ 2 ก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่ 1 และผ้าไตรบังสุกุลรอง 4 ท่าน ลำดับที่ 3 ทอดผ้าบังสุกุลหน้าฌาปนสถานครั้งละ 8 ผืน ลำดับที่ 4 นำเรียนประวัติพอสังเขป และลำดับที่ 5 ทอดผ้าไตรบังสุกุล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว กระผมขอดำเนินพิธีการตามที่ได้นำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ทราบเบื้องต้น โอกาสนี้ขอเชิญเจ้าภาพด้านหน้าเมรุ ขอเรียนเชิญครับ
ต้อย